สวัสดีครับทุกคน และนี่คือเรื่องราวความรักของผม
5
5 4 3
4 3 2
2 1 สวัสดีปีใหม่
1 Happy New Year เฮียแม่งโคตรสวยอ่ะ ดูดิดูนู่น
เซีย ตลอดเวลาที่ผ่านมา ที่เราทำดีกับเซีย เราอยากจะบอกเซียว่า เราชอบเซียนะ
내가 더 잘할게요. 이렇게
เรื่องนี้ต่างหาก พี่ฝนครับ คือว่าผมชอบ
ฝนสุขสันต์วาเลนไทน์นะ
พี่ฝน พี่ฝนพี่ นี่ต่างหากล่ะ
ยกล้ออยู่ที่บางแสนเฮ้ยสงกรานต์จะไปบางแสนแล้วไปเดินควงแขนแล้วก็สาวตรงซอสงกรานต์จะพาตรงซอไปเล่นยกล้อ
น้องน้ำอบครับ พี่ชอบน้องน้ำอบ
ยกล้ออยู่ที่บางแสนเฮ้ยสงกรานต์
ใครเนี่ย บ้าเปล่า
สงกรานต์จะพาตรงซอไปเล่นยกล้ออยู่ที่บางแสนเฮ้ยสงกรานต์จะไปบางแสน
ไม่ว่าจะเทศกาลไหนๆ ผมก็โดนปฏิเสธมาตลอด
อ้าว ทำไมวันนี้พวกเธอแต่งตัวมาไม่เหมือนกัน ใครที่รู้ตัวว่าแต่งตัวมาผิด เตรียมตัวโดนหักคะแนนเลยนะ เอาล่ะนักเรียน วิชาดนตรีวันนี้เดี๋ยวจะมีคุณครูนักศึกษาฝึกสอนมาช่วยอาจารย์สอน พวกเธออย่าดื้อกับคุณครูเขาล่ะ เข้าใจไหม
คุณครูกมลสวัสดีค่ะ
มองเธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มอง หากเธอไม่สวยฉันจะไม่มอง หากเธอไม่แจ่มฉันจะไม่จ้อง ฉันจะไม่มองให้หัวใจเต้น พักเธอสวยแจ่มดังจันเพ็ญฉันแทบช็อกตายเพราะใจเต้น ถ้าหากไม่เห็นฉันคงไม่มอง ไม่มองมองเธอ เธอสวยน่ารักฉันจึงได้มอง ต่อให้เทวีที่อยู่บนฟ้าต่อให้สีดาก็ยังเป็นสองต่อให้ไตรซื่อที่โลกยกย่อง
นี่แหละ คือเรื่องราวความรักที่แท้จริงของผม
สองฉันว่าพระอินทร์ยังต้องมองเธอ
My Dear Teacher.
มอสครับ มอสชอบครูคิตตี้เหรอครับ
มึงชอบคิตตี้บอกกูวะ พวกมึงรู้ได้ไงวะ
ฮะไอ้ที่มอสชอบครูคิตตี้ แหมไอ้มอสมึงนี่มันร้ายจริงมาเดี๋ยวกูช่วยมึงจีบครูคิตตี้เอง
มึงจะบ้าเหรอวะเขาเป็นครูกูเป็นนักเรียนให้ตายยังไงกูก็ไม่จีบมันจะดีเหรอวะเพื่อน
มึงเชื่อกูงี้ละสาวชอบ
มอสครับครูเดินมาแล้วครับ
อุ้ยเก่งจัง เธอชื่ออะไรหรอ
ผมมอส69ครับครู
อุ้ยมอสเก่งจัง อ่ะครูให้
ขอบคุณครับ
งั้นครูไปก่อนนะ ไว้เจอกันนะมอส
เงาะครู
วิธีต่อไป ดอกบัวคู่เรียนรู้รัก
มอสครับ ตรงนั้นมีร้านขายดอกไม้ด้วยนะครับ
ดอกไม้สวยๆสำหรับคนสวยๆครับ
วิธีถัดมาขนมกรอบตอบหัวใจ
มอสครับเป็นไรครับ
ไอ้มอสเป็นไรวะ
มึงดูนั่น
เฮ้ยมอสมึงอย่ายอมแพ้ดิ
กูบอกมึงแล้วไงว่าเขาเป็นครูกูเป็นนักเรียนแม่งไม่มีสิทธิ์ตั้งแต่แรกแล้วป่าวะ
กายว่านะครับ มันไม่เกี่ยวหรอกว่าจะเป็นคุณครูหรือนักเรียน ไม่ว่ามอสจะชอบใครหรือรักใครอ่ะ มันอยู่ที่ความรู้สึกตัวเองล้วนๆนะครับ ถ้ามอสชอบครูคิตตี้แล้วอ่ะมอสไปบอกเขาตรงๆนะครับ
ใช่ที่กายพูดแม่งก็มีเหตุผล กูจำได้ว่าครูกมลชวนครูคิตตี้ไปเดินงานลอยกระทงอาทิตย์นี้ งั้น เรา ไปร้องเพลงสารภาพรักครูคิตตี้กัน
เอางั้นเหรอวะ
กลัว work
Work
ลุย
ลุย
ไป
ไป
ถึงแล้วเว้ยงานลอยกระทง มึงแต่งตัวอะไรของมึงวะ
โถก็ดูแทนเขาสิครับ จะมีไซส์เสื้อซะที่ไหนกันล่ะ
เอ้าไอ้สัส เอ้ยไอ้มอสครูคิตตี้มา
ครูคิตตี้
ลุยเลยมอส
ลุย เลย มอ
ไฟ
เรามาแล้วเรามาตามคำเรียกร้อง เอามองซะมองมองดูให้เต็มสองตา เรามาแล้วเรามาตามคำเรียก
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผม มีความในใจ ที่อยากจะบอกกับผู้หญิงคนหนึ่ง แล้วเธอก็อยู่ที่นี่ด้วย เพลงมา
เกิดมาไม่เคยเจอใคร เหมือนเธอ หลับฝันละเมอภาพเธอคอยหลอนทุกคืน หลับลงคราวใดอยากนอนไม่ยอมตื่น ก็ทุกค่ำคืนเจอเธอที่ปลายฟ้าไกล ก็ได้แต่เพ้อแต่ฝันน้องลง ก็หลงชื่นชมโดยเธอไม่รู้ตัว เจอเธอที่ไรจิตใจเต้น รัว ฉันกลัวฉันกลัวกลัวเธอไม่สนใจ อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักครู ครูกมล
อกหักวันลอยกระทง เธอมาทำให้หลงทางอยู่ยัง
มอสครับ กายอยู่เคียงข้างมอสเสมอนะครับ
ไม่เป็นไรนะเว้ย กูมองไปมองมาครูคิตตี้แม่งก็งั้นๆอะ เราหาใหม่กันดีกว่าเว้ย
แต่ กูรักเขาจริงๆนะเว้ยกูว่า กูคงหาใครมาแทนเขาไม่ได้แล้วว่ะ คนแม่งรักจริง
อีไอ้มอส โรคจิตปะเนี่ย
ก็กูบอกแล้วกูรักใครกูรักจริง
มอสไอ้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 มอส
เดี๋ยวครั้งเนี้ย กายช่วยสอนเอง
ยัง อย่าเพิ่งลุกออกไปไหน ใครอยากติดตามภาคต่อไป โอนมาได้ที่ บัญชีนี้เลย
มอง เธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มอง หากเธอไม่สวยฉันจะไม่มองหากเธอไม่แจ่มฉันจะไม่จ้องฉันจะไม่มองให้หัวใจเต้น พักเธอสวยแจ่มดังจันเพ็ญฉันแทบช็อกตายเพราะใจเต้นถ้าหากไม่เห็นฉันคงไม่มองไม่มองมองเธอ เธอสวยน่ารักฉันจึงได้มอง ต่อให้เทวีที่อยู่บนฟ้าต่อให้สีดาก็ยังเป็นสองต่อให้ไตฟรีที่โลกยกย่องถ้าเจอกันสองต่อสองฉันว่าพระอินทร์ยังต้องมองเธอ